อย่างที่บอกไปนะคะ อย่างช่วงต้นรายการนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของ New Normal แต่เอ๊ะ New Normal คืออะไรนะคะ บางคนอาจจะยังสงสัยหรืออยากเข้าใจยังไม่ถูกต้องนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ กับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติดโอ้ขอขออภัยค่ะนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติดค่ะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณหมอค่
สวัสดีครับ
โอ้ตื่นเต้นค่ะคุณหมอพูดผิดพูดถูกเลยค่ะ
ะ
เอ่ออย่างแรกต้องบอกว่าต้องใส่หน้ากากก่อนนะครับต้องใส่หน้ากากอนามัย
ต้องใส่หน้ากากก่อนค่ะ
นะครับทีเนี้ยพอเวลาเราอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมเนี่ยเอ่อประมาณสองเมตรเนี่ยอาจจะถอดบ้างได้
อ๋อ
หรือถ้าเกิดเราไม่ได้มีอาการป่วย
อ่า
งั้นหมอขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะครับ
ค่ะ อ่าคุณหมอถอดแต่
อ๋อ
อ่า
ว่าอย่างพิธีกรเนี่ยใส่แค่เฟซชิลด์อย่างนี้เพียงพอไหมคะ
ต้องเรียนว่าโดยข้อเท็จจริงนี้ไม่พอนะครับ
อ๋อเหรอคะ
จริงๆแล้วไม่พอ การใส่เนี่ยอาจจะลดได้บ้าง แต่จริงๆถ้าข้อมูลแล้วเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
จริงๆอาจจะทำให้การใส่หน้ากากเนี่ยบดบังความงามของใบหน้าไปนะฮะทำให้ลดความงามลงโดยไม่ไม่ไม่มีประโยชน์
อ๋อ อ๋อ
คุณหมอคะแล้วถ้าสมมุติว่าปกติแล้วเนี่ยมิ้นกับน้องซีเนียร์เนี่ยจัดรายการก็ระยะห่างสักพอสมควรแล้วไม่ต้องใส่
อืม อ่า
face shield ก็ได้ใช่ไหมคะเพราะแทบไม่มีประโยชน์เลยเหรอคะ
จริงๆถ้าเราถ้าเราถ้าเราแนะนำประชาชนเนี่ยหนึ่งเนี่ยควรใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้วนะครับ
ดีกว่าอ๋อ
ออกข้างนอกทุกทุกครั้งเนี่ยใส่หน้ากากแบบเนี้ยทุกครั้งนะครับ หรือหน้ากาก
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าก็ได้
อืม
อืม
อันที่สองเนี่ยการใส่เฟสชิลด์อย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้เกิดประโยชน์
อ่
อืม
ป้องกันไม่ได้เพียงพอ
า
อย่างหมอแนะนำคนไข้ที่มาพบนะฮะเห็นคนไข้ใส่เฟสชิลด์มาหมอบอกว่าเออใส่อย่างนี้อย่างเดียวไม่มีประโยชน์เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณป้าจะใส่
อืม
คุณป้าจะเห็นทั้งสองท่านใส่แล้วตามก็ได้นะฮะ
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะได้ให้ความรู้ประชาชนที่ถูกต้อง
ค่ะ ดีค่ะคุณหมอ
อ่า
ต้องใส่นี่ก่อนหน้ากาก
อืม
นะครับ ใส่หน้ากาก แล้วจะใส่เสริมเข้ามาเป็นแฟชั่นเป็นอะไรหมอไม่ว่า
ค่ะ
เออ
แต่ถ้า face shield อย่างเดียว
อ๋อ
ไม่เพียงพอครับ
ไม่เพียงพอ
ต้องเรียนต้องเรียนว่าไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะแต่ที่เพียงพอคือระยะห่างใช่ไหมคะคุณ
อ่ะ
อ่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยหนึ่งเรื่องหน้ากากอนามัย
หมอ ค่ะ
อันนี้หลักเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สองเนี่ยระยะห่าง
อืม
ระยะห่างเนี่ยประมาณ เช่นเราลดระยะห่างเนี่ยให้ไกลไกลจากกันเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้าแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
เลยคือสองเมตร แต่มันอาจจะไกลไป
ไหนคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอแบบนี้
ครับ อันนี้พอครับ
ก่อนเข้ารายการคุณหมอบอกไหน
อันนี้พอนะ
อันนี้พอ
เอาแขนยกขึ้น
อ่า
เนี่ยเนี่ยนี่พอฮะ
มาสิ
อันนี้คือพอเป็น
นี่ก็
ยกยกได้ครับ
ระยะห่าง
ยกได้ครับ
พอ
อ่าระยะห่างที่ถูกต้องนะคะ
อ่าพอเห็นไหมฮะ อย่างนี้พอ
แล้วเราก็อย่าไปเข้าใกล้เวลาคุยปุ๊บไม่ใช่เรา
ค่ะ
ครับ
ห่างปุ๊บแต่โน้มตัวเข้าไปไม่ได้นะคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องต้องเข้าใจก็ต้องเข้าใจหลัก
เออ
ที่สำคัญก่อนนะครับ อัน
ค่ะ
ค่ะ
อันแรกคือหน้ากาก
อือฮึ
อันที่สองคือระยะห่าง
อืม
ค่ะ
สิ่งที่สามคือเราอยู่ในสถานที่ไม่หนาแน่นเกินไป
ค่ะ
อ๋อ
คนไม่แน่นเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยเราจะป้องกันอย่างยั่งยืนได้
ค่ะ
ข้อถัดมาคือหมั่นล้างมือ
อืม
เ
อ่
ค่ะ
พราะว่าการติดต่อของโรคเนี่ยทั้งโควิด
า
สิบเก้า และโรคอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่มาทางมือหมด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ข้อถัดมาก็คือว่า ถ้าไม่สบายหรือมีอาการเนี่ยพักอยู่บ้านเลย
ค่ะ
รีบพบ
อ่า
อืม
แพทย์
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องทำรงรักษาไว้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราทำรงรักษาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะปลอดภัย
ค่ะอืม
อ๋อค่ะตอนนี้ก็ทราบกันดีเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้ให้ความรู้กับประชาชนว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างคนก็ทราบกันดีแล้วค่ะแต่ตอนนี้ค่ะคำที่เราได้ยินบ่อยมากคือ
ครับ
new normal
อืม
new normal คืออะไรคะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย
ต้อง ต้องเรียน น้องมิ้นก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะมิ้นอยู่นู่นค่ะนี่ซีเนียร์ค่ะคุณหมอ
ซีเนียร์อ่ะมองไปเห็นไหมหน้าคล้ายกัน
ค่ะใส่ชุดสีเหมือนกัน
ใส่ชุดสีเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าต้องจำกัดความตรงกันก่อนนะครับ New Normal คืออะไร
ค่ะ
บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราใช้ปัญญานะใช้ความรู้ใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าต้องต้องสิ่งที่ถูกต้องก่อน สิ่งที่เป็นความรู้ที่ถูกต้องก่อน
อืม
ถ้าไม่ถูกต้องไม่ใช่ ข้อที่สองเนี่ยถามว่าเราอยู่ในบทบาทบริบทที่เหมาะสมไหม
ค่ะ
เช่น New Normal เนี่ยของอเมริกากับของไทยอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ของอังกฤษของเราของญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน ของ
ค่ะ
อ๋อ
กรุงเทพกับของ
แต่จังหวัด
แม่ฮ่องสอนของเชียงรายไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่ามันต้องเหมาะกับบริบทของเราด้วย
ค่ะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์ และมันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับผมยกตัวอย่างสิ่งเหล่านี้เรียกว่า
ค่ะ
New Normal มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ยกตัวอย่างการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยสมัยก่อนเราเห็นไหมไม่มีใครใส่เลย
ค่ะ
ใช่เวลาคนใส่เนี่ยจะถูกรังเกียจหา
อืม
มองเป็นตัวประหลาดอ่าแต่แต่วันนี้เนี่ยคนไม่ใส่เนี่ยเป็นตัวประหลาดเป็นตัวแปลก
ว่าเป็นคนป่วยโรคร้ายแรงหรือเปล่า อ่า
อ๋อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรียกว่า New Normal ที่ดี
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยคนไม่สบายก็ไปทำงาน
อืม
ค่ะ
ไม่มีใครหยุดเลย
อ่า
ค่ะ
อ่ะถูกไหมฮะไม่ถูก
เพราะว่าเจ้านายบอกว่าถ้าหยุดเนี่ยจะตัดเงินเดือนมีเรื่องแน่
มีเรื่องแน่ อ่ะทุกวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเปลี่ยนละไปในทางที่ถูกต้องความรู้ต้องคือเด็กไม่สบายต้องไม่ไปโรงเรียน
ค่ะ อ่า หยุดดี
อืม
และต้องให้พ่อแม่เขาหยุดด้วยนะมาดูแล
กว่า ค่ะ
อ๋อ
ขณะเดียวกันคนป่วยคนไม่สบายอย่ามาทำงานเลย มาถึงเนี่ยแทนที่จะได้งานนะครับ
อืม
เอามาติดทั้งออฟฟิศเลย
อ่าเป็นการแพร่ระบาดไปอีก
เป็นกันหมด เป็นกันหมดเพราะฉะนั้นทำงาน
ค่ะ
อยู่บ้านจนหายแล้วค่อยมา อันนี้เรียกว่า New Normal ที่ถูกต้อง
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือมีการพัฒนา มีการปรับตัวนะครับ เช่นการเรียนการสอนอะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป และข้อสุดท้ายที่สำคัญของหลักของ New Normal เลย
ค่ะ
คือเรื่อง Spirit เรื่องของความดี
อ่า
อืม
คือต้องต้องยึดตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อประโยชน์อะไรก็ไม่ทราบ แต่ไม่ได้มีเรื่องของความดีประโยชน์ส่วนรวมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
New
อืม
อ๋อ
Normal คงมองในมิตินี้ด้วย
ก็คือคุณหมอหมายความว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะ
ค่ะ
ถูกต้อง
คะก็คือว่าเราจะต้องแคร์ผู้อื่นให้มากขึ้นด้วย ปกติเนี่ยเราฉันไม่สนใจละฉันป่วยฉันป่วยฉันจะทำงานแต่นี่ไม่ได้ละ
ตัวตัวเราเอง ถูกต้อง
เราต้องคิดถึงผู้อื่นด้วย
แล้ว New Normal เนี่ยจะไปในทุกมิติเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือวิถีชีวิตใหม่เนี่ยไปในทุกมิติเลยไม่ว่าเรื่องของการศึกษาเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
ค่ะ
ความมั่นคงของประเทศ
อ๋อ
อันนี้มันจะเกิดขึ้นหมดเลยเป็นความรับผิดชอบเป็นความดีด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างที่ผมกล่าวมาแล้ว ต้องหลักตรงกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ New Normal คือเทคโนโลยี New Normal คือมือถือใหม่ๆอะไรอย่าง
อ่า
อ
นี้ไม่ใช่
คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดว่า
ืม
เอ๊ะ ก็ใช่ไง ฉันสแกน คิว อาร์ code แล้วไง เนี่ย New Normal
แต่ถามว่าถ้าสแกนแล้วเนี่ยดีนะฮะเครื่องมือเหล่านี้ถามว่าดีไหมดีมีประโยชน์
ค่ะ
แต่เราไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคมเลย เช่นเจ็บป่วยไม่สบายก็เข้าเข้ามา
อืม
หรือหรือสแกนไปอย่างนั้นอ่ะโดยที่ว่าไม่ได้มีอะไรเข้าใจกับมันเลยนะครับเขาให้สแกนแล้วก็สแกน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่ะหรือว่าพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
การดูแลสุขภาพยังเหมือนเดิม
ค่ะเราต้องเข้าใจ
อืม
ครับ
การสแกน คิว อาร์ Code เอ่อเขาเรียกอะไรนะไทยชนะ
ไทยชนะ
นะคะก่อนและหลังเนี่ยคือเขาจะจำกัดจำนวนคนที่เข้าออก
และอีกส่วนหนึ่ง
อืม
นะคะ
คือเพื่อให้เกิดการติดตามได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถามว่าวันนี้เนี่ยที่เราชนะโควิดเราป้องกันควบคุมโรคได้อย่างดีเนี่ยเพราะเราสามารถติดตามผู้สัมผัส
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือผู้มีความเสี่ยงแล้วเรานำมาแยกโรคได้
นี่ไงคะ
นำมากักกันได้อันนี้คือมาตรการสำคัญเลย
อืม
ค่ะนี่แหละค่ะที่คุณหมอบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราจะทำนะคะทั้งเรื่อง New Normal การใส่แมสการล้างมือการเว้นระยะห่างไม่ได้ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อสังคมด้วย
ครับ
อ่ะ
และถ้าไม่สบายป่วยก็อยู่บ้านก็ทำเพื่อสังคมเช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
และการสแกน คิว อาร์ Code หรือทำตามกฎระเบียบในหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็คือทำเพื่อตัวเองและสังคม
สังคม
ทีนี้การปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะคุณหมอคะ New Normal ถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะมีการรับมือยังไงเมื่อกี้เห็นคุณหมอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ
อื ม
การศึกษา
อ่า
เรื่องการศึกษานะคะเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ
อ่าหมอยกตัวอย่างการศึกษานะครับ
คุณหมอ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าเรามีลูกเอาลูกเราเองหลานเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราอยากมองเขาว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าเราอยากเห็นเขาเป็นยังไงเห็นเขาท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองไหมฮะ
ค่ะ
อืม
เรียนเยอะแยะไปหมดเลยแต่ไม่ได้ใช้
โอ้
ใช
อัน่นี้ไม่ใช่แน่นอนอันที่
ค่ะ อ่า
ค่ะ
สองเราอยากเห็นเขาเป็นคนดีถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าเป็นคนดีของสังคมมีคุณธรรมที่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยเราคงต้องมองที่เป้าหมายเขาละ
ใช่ค่ะ
New Normal ทางการศึกษาหนึ่งขอให้น้องๆเนี่ยโตขึ้นไปเนี่ยแม้กระทั่งปัจจุบันและโตขึ้นไปเป็นคนดีนะฮะ
อ่า ค่ะ
อืม
รับผิดชอบต่อสังคมนี่สำคัญที่สุดเลยรัก
ค่ะ
อ๋อ
พ่อรักแม่กตัญญูอะไรต่างๆ
อืม
คุณธรรมพื้นฐานต้องมีอันที่สองเนี่ยเด็กเนี่ยที่จะโตขึ้นไปหรือเราเองก็ตามต้องคิดเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ยังไงคะคุณหมอ
ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเอ้เราเรียนไปทำไมเราไม่เข้าใจเลยแต่เราไม่
อ่า
อืม
ได้คิดเป็น
ค่ะ
เออเราเชื่ออะไรง่ายๆสังเกตช่วงก่อนไหมฮะ
ค่ะ
สมัย
อะไรมาเชื่อหมดเลย
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ยคำตอบที่ถูกก็ถูกแหละตำราว่ายังไงว่าตาม
อืม
ท่องตามตำรา
นั้นเลยคือรู้สึกว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ที่จะต้องถูกต้อง
และต้องทำไงก็ได้ให้ได้คะแนน
อ่าได้ให้คะแนนตามที่คุณครูบอกว่าถูก
ให้สอบผ่าน สอบติดโรงเรียนดี
อ่าเราเลยไม่เกิดไอเดียหรือความคิดใหม่ๆเลย
ๆถูกสิ่งสำคัญคือความคิดนะครับความคิดที่ถูกต้องความคิดแล้วก็รู้ไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
แต่นอกเราคิดเป็นแล้ววิเคราะห์เป็นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเอ่อทั้งสองท่านอย่างเงี้ยคุณเนียคุณมิ้นเนี่ยออกมาคือค้นหาคำตอบได้ด้วย
อืม
อืม
ทุกวันนี้ไม่ยากใช่ไหมฮะสมมติเรา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เนี่ยเราค้นหาคำตอบได้ด้วยระบบดิจิตอลที่ดี
ใช่ค่ะ
อ่า
ด้วยผู้รู้
ค่ะ
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยมันเป็นความรู้จากประสบการณ์
อือฮึ
เราก็สอบถามเรียนรู้ได้ข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยเราผลิตเรื่องการศึกษาเนี่ยขอให้ทำเป็น
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่พูดเป็นอย่างเดียวคิดเป็นอย่างเดียวทำอะไรไม่เป็นเลยหรือที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
คือทั้งคิดก็ไม่เป็นทำก็ไม่เป็นอันนี้ประเทศ
ค่ะ
อืม
เราก็เราตกหลุมทางการศึกษานะฮะอันนี้หมอต้องฝากเลยเหมือนเวลาเราผลิตคุณหมอผลิตนักวิชาการผลิตวิศวกรเนี่ยสำคัญคือตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
นะคะอันนี้เรื่องของการศึกษา
ค่ะทางด้านการท่องเที่ยวบ้างค่ะคุณหมอจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมมองว่าอ่าผมถามทั้งสองท่านเนี่ยวันนี้เราชนะหรือแพ้ถ้าเราชนะคือเราอยากเที่ยวในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
จริงไหมฮะคนคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาปีหนึ่งประมาณสี่สิบล้านคน
ค่ะ
ค่ะ
คนไทยเนี่ยสิบกว่าล้านยี่สิบล้านเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศ
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ารู้สึกดีมากเลยที่สนามบินหรือน่านฟ้าเนี่ยมีการปิดบ้าง
อืม
ครับ
เพราะว่า เราจะได้เที่ยวในเมืองไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันไหลเวียนกันเอง
และ และทำไมต้องต้องมาวิเคราะห์สาเหตุว่าทำไมคนไทยยังไม่เที่ยวเมืองไทย
อ่ะทำไมคะ
อ่ะเราไปเราก็ไม่อยากไปใช่ไหมจริงๆที่ที่เราไปเที่ยวเนี่ยเมืองไทยสวยกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องยอมรับความจริงนะฮะสวยและน่าไปกว่าต่างประเทศแต่เรื่องความปลอดภัยเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆสิ่งเหล่านี้ต้องมาวิเคราะห์และพัฒนา
อืม
อืม
ปรับปรุง
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆถ้าเราไม่จำเป็นต้องเอาเอาปริมาณนะฮะ
ค่ะ
เราเชิงคุณภาพคนต่างประเทศเข้ามาเนี่ยอนาคตข้างหน้าอีกสองปีสามปีข้างหน้านะฮะไม่ต้องถึงสี่สิบหรอกครับเอาสักยี่สิบ
อืม
สามสิบแต่เป็นคุณภาพที่เขาเข้ามาจับจ่ายและเราเราพร้อมที่จะรับ
ค่ะ
ค่ะ
และทรัพยากรธรรมชาติเราไม่เสียหายนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคนไทยเนี่ยถามว่าปริมาณคนไทยเนี่ยถ้าเที่ยวในเมืองไทยหมุนเวียนใช้จ่ายในเมืองไทย
ค่ะ
เราเลี้ยงดูประเทศเราได้อยู่แล้ว
อืม
อ๋อดีจังเลยค่ะ
สิ่งที่หมอฝากอีกสิ่งหนึ่งเลยสังเกตไหมครับช่วงที่เราปิดประเทศเนี่ยทุกประเทศก็ปิดประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมประเทศเราอยู่ได้ไม่ลำบากมากต้องถามว่าลำบากไหมลำบากแน่นอนนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ลำบากมาก
อืม
ในขณะที่บางประเทศเนี่ย
อือหือ
มีการจลาจลเลย
ใช่ค่ะ
มีการเผาร้านค้ามีการอะไร
อ่า
อืม
จุดแข็งของเราคือประเทศเราอุดมสมบูรณ์นะ
อ๋อ
มีอาหารมีเกษตรกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ผมอยากเรียนว่าสุขภาพเนี่ยการที่เราสู้มาเนี่ยเราไม่ได้สู้กับโควิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราสู้กับการมีสุขภาพที่ดีการมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อ่า
จริง
เศรษฐกิจสังคมเราทำทุกมิติ
จริงค่ะคุณหมออืม
ถ้าเราเราชนะโควิดแต่พี่น้องประชาชนเราอดตาย
อืม
ไม่ได้มีประโยชน์เลยก็คือสุขภาพไม่ดีถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
คุณภาพชีวิตไม่ดี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้มาทบทวนว่าจุดแข็งของประเทศไทยเนี่ยการเกษตรนะอุตสาหกรรมอาหารนะครับการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพไม่ใช่เชิงปริมาณ
อ่า อืม
อืม
ปัจจัยที่คุณหมอพูดมาค่ะปัจจัยพวกนี้ค่ะส่งผลต่อเศรษฐกิจในอนาคตไหมคะ
ถูกต้องครับและมันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะ
อ๋อค่ะ
เราพึ่งตนเองได้ถามว่าระบบการแพทย์เราที่ชนะในวันนี้นะครับที่เป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยถามว่าสำเร็จเพราะวันนี้ไหมบอกไม่ใช่เพราะเราก่อรากฐานมาเป็นระยะเวลายาวนาน
อืม
นะครับไม่มีประเทศไหนที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขและบุคลากรมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเท่าประเทศไทยอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต่อยอดพัฒนานะครับ
คือสนับสนุนคำพูดคุณหมอจริงๆค่ะเวลาที่เราป่วยในช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็มีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดโรงพยาบาลรับเข้ารักษาตัวแต่บางประเทศเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ากลับบ้านไปเลย
และเขาก็ปล่อยเสียชีวิต
ค่ะ
ปล่อยเสียชีวิตไปเลยที่บ้านนะคะต้อง
ที่บ้าน
ค่ะ
ชื่นชมนะคะคณะคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วเอ่อตอนนี้เนี่ยมีมาตรการปลดล็อกเยอะแยะเลย
อืม
เชื่อว่าโควิด สิบเก้า จะกลับมาเป็นอีกไหมคะคุณหมอและ
ต้อง ต้องเรียนว่ามีสามรูปแบบนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคือกลับมาเนี่ยกลับมาแน่
นั่นไง
อันนี้ตอบได้เลยแต่จะเจอแบบแบบไหนเท่านั้นเอง
นั่นไง ค่ะ
เราต้องเจอผู้ป่วยแน่นอนนะครับ
แล้วเราจะมีผลกระทบยังไงบ้างอะคะ
คือกลับมามีสามรูปแบบแบบหนึ่งคือถ้าเราต้องย้ายถึงจุดนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
คือสภาพไม่ไหวเลยรับมือไม่ได้
เหมือนคราวแรกที่เราเจอ
อืม
โอ้หนักกว่าคราวแรกอีกเหมือนอเมริกาเหมือนอังกฤษเราคงไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นเหมือน
เหรอคะ
ค่ะ
บราซิลเหมือนบางประเทศต้องขออนุญาตขอโทษที่เอ่ยชื่อประเทศ
ค่ะ
อันที่สองคือกลางๆอยู่ในระดับรับมือได้อันที่สามคือน้อย
อืม ค่ะ
เราอยากจะเห็นสอง สองข้อหลัง
ค่ะ
เช่นถ้ากลับมาเนี่ยขอผู้ป่วยไม่เกิน วันละนะฮะ สามสิบถึงห้าสิบ คน อันนี้รับมือได้
โอ้
ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะคะ
ถือว่าเยอะนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเห็นโอ้โหคนเสียชีวิตจนไม่มีที่จะฝังศพ
อืม
อย่าง
อืม
แล้ว
นั้นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะแล้วแบบนี้กระทรวงสาธารณสุขค่ะมีการรับมือเตรียมพร้อมบุคลากรหรือเครื่องมือทางการแพทย์อย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนว่าไม่ใช่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานเดียวนะครับ
อาค่ะ
เป็นความร่วมมือของทั้งประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
บนพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเราคงต้องยืนว่าเออเราจะทำไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ได้
อืม
เราไม่ได้สู้กับโควิด
ค่ะ
เราสู้กับการมีคุณภาพชีวิต
อืม
ที่ดี นะครับทุกมิติเลย
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยมาตรการต่างๆที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำในเชิงบุกทั้งหมดนะครับ เชิงลุกทั้งหมดและอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่จะไม่ใช่ว่ามารอตั้งรับ ข้อที่สามเนี่ยการทำรงรักษาสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเป็นความเข้าใจความร่วมมือที่เห็นทางโฆษกสบคหรือทุกท่านพูดตลอดอย่ากาดตกนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือต้องทำรงรักษาไว้ให้ได้ รวมถึงสร้างความร่วมมือ
ค่ะ
ข้อถัดมาเนี่ยคือมาตรการสำคัญสำคัญเนี่ย ต้องทำและอย่าหยุดนะฮะ อย่างเช่นที่ผมเรียน
ค่ะ
ห้า ข้อเมื่อกี้นี้ละเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะพื้นฐานที่เราดีขึ้นมา การใส่หน้ากาก การล้างมือ การสแกน การต่างๆ และข้อสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
อืม
อันเนี้ยถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันจะถึงจุดที่ไม่ไหวจริงๆเราไม่อยากให้กลับมาสู่สถานการณ์อย่างก่อนหน้านี้นะครับต้องเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ได้ไม่ได้อยู่ที่พวกเราทุกคน
ค่ะ
อืมค่ะ
ความร่วมมือของเราทุกคน
นี่ค่ะเป็นคำพูดของคุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความร่วมมือของเราทุกคนสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอคะมีอะไรจะฝากถึง New Normal ให้กับประชาชนสั้นๆหน่อยไหมคะ
ผมบอกว่า New Normal เนี่ยเป็นเรื่องที่มันควรมีมาตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ขอให้เราเนี่ย ใช้ความรู้ใช้ปัญญาอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆ
อืม
อืม
นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยพอเราจะมาปรับเปลี่ยนตัวเราเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยเป็นความรู้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติที่ถูกต้องไหม
ค่ะ
ค่ะ
ข้อถัดมาเนี่ยให้มันปรับบริบทนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายเนี่ย ขอให้ ทำสิ่งนั้นเนี่ยแล้วเกิดประโยชน์และมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับถามว่าทำแล้วมันมีประโยชน์ไหมพัฒนาขึ้นไหม
อืม
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ถึงเรียกว่า New Normal และประเทศเราเนี่ยสุดท้ายต้องเรียนนะประเทศไทยเนี่ยจะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนอย่างมั่นคง
อ่า
เราอาจจะไม่รวย แต่เรามีความมั่นคง เรามีความสุขมีความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราคาดหวังครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
โอ้โหวันนี้นะคะได้คุยกับคุณหมอนะคะนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาตินะคะซึ่งต้องบอกว่าสมกับเป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขจริงๆค่ะคุยมันคุยไม่หยุดเลยนะคะเรามีคำถามหลายข้อที่เราอยากจะสงสัยแต่เสียดายค่ะเวลาช่วงนี้ของเราหมดแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอ
ใช่ เนาะ
ครับ
มากเลยค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะได้ข้อมูลดีๆนะคะส่วนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปใน Facebook ของคุณหมอได้เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะหวังว่าจะมีสุขภาพดีๆกันทั่วประเทศ